สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda CRV สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น EHEV นะคะ ES ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีขาวแพลทินัม ราคา 1,601,000 บาทค่ะ สำหรับราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ค่ะ เช่นเคยเป็นรถของลูกค้าเมย์เอง เตรียมส่งมอบนะคะ ฤกษ์ดี วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นี้ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูม เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ทักสอบถามโปรโมชั่นกับเมย์โดยแอดมาทางไลน์ค่ะ เมย์ส่งใบเสนอราคาให้ จากนั้นนะคะ ลูกค้าพิจารณาถูกใจก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท หลังการโอนจองนะคะ การเงินของ Honda ก็จะออกใบเสร็จให้นะคะ เป็นการโอนจองเข้าบัญชีบริษัทของ Honda หลังจากโอนจองไฟแนนซ์ก็จะติดต่อไปนัดทำสัญญาให้ถึงที่เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ หลังจากที่ไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอรถมาลงค่ะ คันนี้พอรถมาลงเมย์ก็ติดอุปกรณ์ตกแต่งตามข้อตกลงที่ให้กับลูกค้า แล้วก็มีนำเสนอในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะคะ เผื่อ ตัดสินใจในการติดตั้งเพิ่ม เพราะว่าการติดตั้งของที่นี่จะติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้ทุกชิ้นค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้าง เมย์แนะนำกันค่ะ เริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition ค่ะ ลูกค้าเลือกบานหน้าบานหลัง 60% ด้านข้าง 80% ค่ะ สำหรับฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition จะมืดด้านนอกนะคะ แต่ใสสว่าง ใสเคลียร์จากด้านในค่ะ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว อายุการใช้งานยาวนานนะคะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม และนอกจากนี้นะคะ ยังสะท้อน UV ปกป้อง UV ได้ดีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดขอบโครเมียมค่ะ เป็นของแท้นะคะ คิ้วกันสาดจะติดที่ขอบประตูด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นแบบขอบโครเมียมด้วย ซึ่งเดิมนะคะ ขอบประตูของรถยนต์ Honda CRV จะเป็นโครเมียม ติดคิ้วกันสาดตัวนี้ก็ยังมีโครเมียมอยู่นะคะ เพราะว่าชุดแต่ง เป็นขอบโครเมียมค่ะ ติดตั้งแล้วก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยังสามารถ ลดกระจกนะคะ เวลาต้องการระบายความร้อน ลดกระจกลงนิดนึงนะคะ ฝุ่นหรือว่าฝนก็จะไม่กระเด็นเข้ารถค่ะ เป็นข้อดีของคิ้วกันสาดนะคะ ท่านใดที่ชอบก็ติดตั้งได้ค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบก็แจ้งได้นะคะ ไม่ติดตั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งเบ้ากันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ เป็นของแท้ของ Honda ชิ้นงานจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ติดที่มือจับประตูนะคะ ทั้ง 4 ประตูค่ะ ทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ 1,284 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ 4 ชิ้น เป็นของแท้ของ Honda ประโยชน์ของเบ้ากันรอยนะคะ เวลาที่เปิดประตูนะคะ สุภาพสตรีนะคะ อาจจะมีเล็บยาว เวลาเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะคะ ก็จะข่วนเป็นรอยนะคะ ถ้ามีตัวนี้ก็จะปกป้องนะคะ ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วน ติดตั้งแล้วก็จะดูสวยงามด้วยนะคะ ไม่ล้นออกมาด้านนอกนะคะสำหรับเบ้ากันรอยมือจับประตู เป็นของแท้ของ Honda ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถัดลงมาด้านล่าง คิ้ว ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างค่ะ สำหรับบันไดข้างจะเป็นของแท้นะคะของ Honda เช่นเดียวกัน มีสัญลักษณ์ของคำว่า CRV ติดตั้งที่บันไดด้านข้างค่ะ เป็นสีเงินตัดกับสีดำนะคะ พอติดตั้งแล้วนอกจากจะดูสปอร์ตแล้วประโยชน์ของบันไดด้านข้าง สามารถเหยียบ ขึ้นรถนะคะ เป็นเหมือนบันได เวลาที่ก้าวขึ้นรถนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ก็จะก้าวเป็นสเต็ปได้นะคะ ขึ้นเหยียบที่บันไดก่อนแล้วค่อยก้าวขึ้นรถนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับท่านใดที่มีเด็กๆนะคะ โดยสารไปด้วยก็จะขึ้นลงได้สะดวกค่ะ ด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งชุดตกแต่งประตูท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมค่ะ เป็นของแท้นะคะ คิ้วกันรอยกันชนด้านหลังนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ด้านในนะคะก็จะมีหมอนรองคอหมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์นะคะ กระบะถาดท้ายของแท้และ แผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ พอติดตั้งแล้วนะคะ ก็ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนนะคะสำหรับขอบของ พลาสติกตรงนี้นะคะ เวลาที่ยกของขึ้นลง ใช้ไปนานๆอาจจะเกิดรอยขีดข่วนได้นะคะ ตัวนี้ก็ ติดเพื่อป้องกันการเกิดรอยนะคะ ติดแล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะคะ เป็นโครเมียมสีเงินและเป็นของแท้จาก Honda ค่ะ คันนี้เพิ่งติดอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เคลือบเซรามิกนะคะ พอเมย์เห็นว่ารถติดอุปกรณ์ เรียบร้อยก็นำมารีวิวให้ชมก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะเข้าเคลือบเซรามิกก็จะเงาวิบวับเลยสำหรับ แพ็กเกจเคลือบเซรามิกนะคะ ก็รับประกันให้ 3 ปีเต็มค่ะ เป็นน้ำยาของ 3M นะคะ สามารถกลับเข้ามาเติมน้ำยาเคลือบเซรามิกซ้ำได้ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ทุกๆ 6 เดือน ในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการนะคะ เข้าได้ที่โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันนะคะ หรือในเครืออุบลพันทองค่ะ มีที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษนะคะ และที่นี่โคราชค่ะ สาขาตรงข้ามตลาดเซฟวันนะคะ ครั้งแรกนะคะ เมย์จะทำให้เลยก่อนส่งมอบรถ 1 ครั้ง โดยที่ไม่ตัดแพ็กเกจ แพ็กเกจของลูกค้ายังคงเหลือ 6 ครั้งเท่าเดิมค่ะ ถ้าได้ผ่านมาทางโคราชก็เข้ามาเติมน้ำยาเคลือบเซรามิกซ้ำได้นะคะของ 3M ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ นัดหมายกับเมย์ก่อนล่วงหน้าได้นะคะ โดยทักไปที่แชทที่เราคุยกันนะคะ หรือว่าเบอร์โทรติดต่อกับเมย์ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเมย์ก็ติดต่อตามช่องทางที่เราคุยกันได้เลยค่ะ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตนะคะ สีดำค่ะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ สำหรับขนาดของยางนะคะ 235/60 R18 ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นแบบน็อต 5 รู ดีไซน์สปอร์ตนะคะ ดำคมเข้มเลยทีเดียวสำหรับล้อแม็กค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะคะ เปิดได้กว้างมากๆนะคะ ตั้งฉากแบบนี้เลย ก้าวขึ้นและก้าวลงได้อย่างสะดวกค่ะ และสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ มีบันไดด้านข้างด้วย ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะนั่งสบายค่ะ เป็นเบาะหนังนิ่มด้วยนะคะ แล้วก็มีพนักเท้าแขนนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งค่ะ หลังคาด้านบนเป็นสีเบจนะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีหลังคาซันรูฟ เปิดดูวิวก็ได้ หรือถ้าไม่เปิดก็ปิดได้ค่ะ เข็มขัดนิรภัยมีทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ ไฟในห้องโดยสารก็ใช้งานง่ายมากนะคะ โดยการสัมผัสค่ะ เปิดปิดได้ง่ายนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็น Type C 2 ตำแหน่ง สะดวกสบายมากๆนะคะ นำสายชาร์จมา เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ 2 ตำแหน่งค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ มือเปิดประตูเป็นแบบสีเงินแบบนี้ค่ะ ตัดกับสีดำนะคะ แผงข้างประตูแล้วก็บุด้วยหนังค่ะ หรูหราสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับภายในของรถยนต์ Honda CRV ในรุ่นนี้ค่ะ เวลาที่ลูกค้าเปิดประตูนะคะ เบาะของผู้ขับขี่ก็จะเลื่อนถอยหลัง ทำให้ก้าวขึ้นไปนั่งในรถได้สะดวกนะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วบันไดแบบ LED ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ คันเกียร์หุ้มหนัง มีพนักเท้าแขนนะคะ เป็นกล่องเก็บของหุ้มหนังเช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาในห้องโดยสารนะคะ หน้าจอเครื่องเสียง หน้าจอของมาตรวัดนะคะ จะเป็นจอแบบ TFT แสดงสถานะแล้วก็ตั้งค่าการใช้งาน บนหน้าจอได้เลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัย เงื่อนไขของการสตาร์ทนะคะ หรือว่าวิธีการสตาร์ทรถ 1 กุญแจจะต้องอยู่ในรถค่ะ ลักษณะกุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบ smart key ค่ะ มีปุ่มล็อก ปลดล็อก เปิดฝากระโปรงท้าย และปุ่มโฮเอาไว้สตาร์ทรถจากภายนอกรถค่ะ เมื่อกุญแจอยู่ในรถแล้วลูกค้าเหยียบเบรกได้เลยและกดปุ่มสตาร์ท1ครั้งปล่อยมือค่ะ เครื่องยนต์ติดนะคะทำงานแบบนี้ ตำแหน่งเกียร์จะต้องอยู่ที่เกียร์ P นะคะ เวลาสตาร์ทรถ และเวลาดับเครื่องนะคะ ก็ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ P เช่นเดียวกัน แล้วก็กดปุ่มเดิมค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม stop กับสตาร์ทเครื่องปุ่มเดียวกันนะคะ จะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จับถนัดมือนะคะ หุ้มหนัง สะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งานบนพวงมาลัยค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ควบคุมความเร็ว เวลาใส่เกียร์ถอยหลังก็มีกล้องรอบคันให้ดูด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ปลอดภัยสุดๆนะคะ เวลาใช้งาน ถึงรถจะมีขนาดใหญ่แต่ว่าขับง่ายค่ะ เพราะว่าเห็นทั้งรอบคันเลยเวลาที่ถอยนะคะ ก็มองจากหน้าจอเครื่องเสียงได้เลย เวลาเราเลี้ยวนะคะ ก็จะมีเส้น กะระยะนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูด้วยแบบนี้ แล้วก็มองกล้องรอบคันประกอบได้ค่ะ แบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆค่ะ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับอุณหภูมิเป็นออโต้ได้ กดไฟสีเขียวที่ออโต้ แอร์จะทำงานให้อัตโนมัติค่ะ หรือถ้าอยากจะปรับเองก็ปรับได้นะคะ โดยการหมุนนะคะ เพิ่มหรือลดอุณหภูมิได้นะคะ สัมผัสได้ง่ายค่ะ เอื้อมมือมาแล้วหมุนได้เลย หมุนขวาเพิ่มอุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ 32 องศาค่ะ และลดต่ำสุดได้ที่ 18 องศา หมุนซ้ายค่ะ เพิ่มพัดลมเพิ่มความแรงของลมนะคะ หมุนขวา ลดให้หมุนซ้ายค่ะ หากต้องการรวมอุณหภูมิ2ฝั่งให้เท่ากันนะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ อุณหภูมิก็จะเท่ากัน หากต้องการแยกอุณหภูมิ ให้กดไฟสีเขียวออกแล้วก็ปรับได้เลย อุณหภูมิก็จะต่างกันนะคะ แยกซ้ายขวาได้ AC off ตรงนี้นะคะ ถ้าลมแอร์ที่ออกมาไม่เย็นนะคะ ให้สังเกตว่าเป็น off อยู่หรือเปล่านะคะ ให้กดเป็น on ค่ะ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังเวลามีฝ้าเกาะกระจกก็กดไฟสีส้มให้ทำงานหน้าและหลังค่ะ หากไม่มีฝ้าเกาะกระจกก็ปิดออกไปได้เลย โหมดเป็นการเลือกทิศทางว่าจะให้ลมแอร์ออกด้านไหนนะคะ ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หรือออกด้านหน้าก็จะวนแบบนี้ กดได้เรื่อยๆเลยนะคะ เลือกทิศทาง อยากให้ลมแอร์ออกด้านไหนก็กดที่โหมดได้เลยค่ะ Max Cool เป็นโหมดที่เอาไว้กดเพื่อเพิ่มความแรงของพัดลมสูงสุด และลดอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ในปุ่มเดียว พอเวลาที่กดใช้พัดลม ตัวนี้ก็จะเพิ่มอุณหภูมิก็จะลดต่ำสุดนะคะทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วถ้ากดใช้ Max Cool ค่ะ เวลาที่จอดรถตากแดดนะคะ เข้ามาในห้องโดยสารใหม่ๆนะคะ อาจจะร้อน Max Cool ช่วยท่านได้ค่ะ กดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะคะสำหรับปุ่มนี้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมี Wireless Charger นะคะ ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนำโทรศัพท์มาวางได้เลยนะคะ ที่ตำแหน่งนี้ก็จะชาร์จให้เลย สะดวกสบายไม่เกะกะนะคะ วางได้เลย มีช่องจ่ายไฟนะคะ 12 โวลต์ ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ หรือจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบเชื่อมต่อ โดยนำสายชาร์จมาชาร์จก็ได้เป็น Type C นะคะ อีกหนึ่งตำแหน่งด้านหน้า สะดวกสบายมากๆค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น EHEV นะคะ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเทียบกับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าได้เกือบ 100% นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ประหยัดสุดๆนะคะ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยค่ะ ช่องแอร์แผงแอร์นะคะ ก็ดีไซน์สปอร์ตมากๆ หรูหรามากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ ES นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ คอนโซลด้านหน้าแผงข้างประตูนะคะ ทุกประตูเลยก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ ด้านบนนะคะซันรูฟเปิดทีละชั้นก็ได้นะคะ เปิดชั้นแรกก่อน กดปุ่มนี้นะคะ เลื่อนก็จะเปิดให้เลย ชมวิวนะคะ ไปเที่ยวตากอากาศ ภูเขาต้นไม้นะคะ ทะเลก็เปิดได้ดูวิว หรืออยากจะรับอากาศภายนอกนะคะ ก็กดตัวนี้ รับอากาศภายนอก สดชื่นมากๆนะคะ เวลาไปท่องเที่ยวก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เวลาที่ขับรถนะคะ ก็สามารถชมวิวไปด้วยได้นะคะสำหรับคันนี้ Honda CRV EHEV รุ่น ES ค่ะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ คันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นี้ ลูกค้าจะเดินทางมารับด้วยตัวเองนะคะ มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda CRV ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหรือ EHEV นะคะ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นกับเมย์ก่อนได้ค่ะ โดยการทักไปที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะคะเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกทางเพจนะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ ID Line นะคะ 0910477704 กดเลือกที่ ID นะคะ หรือหากท่านใดต้องการจองทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้ ก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 062-915-5647 แต่หากท่านใดยังไม่สะดวกจอง อยากสอบถามโปรโมชั่นก่อน แอดไลน์หรือว่าทักไปที่เพจนะคะ เดี๋ยวเมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ค่ะ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยมาลงแล้วนะคะสำหรับ EHEV สำหรับท่านใดที่สั่งจองเอาไว้รอสักครู่นะคะ รออีกแป๊บหนึ่งอีกอึดใจเดียวเท่านั้น รถใกล้จะมาลงแล้วนะคะ อันนี้ก็ส่งมอบให้ตามคิวจองค่ะ สำหรับลูกค้าที่สะดวกมาดูรถที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถนัดหมายกับเมย์ก่อนได้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ช่องทางการติดต่อ ช่องทางการนัดหมายนะคะ โทรมานัดหมายก็ได้หรือ ทักไปที่เพจหรือแอดไลน์ค่ะ แจ้งวันเวลาที่สะดวกเข้ามาชมรถ มีรถทดลองขับนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการทดลองขับ Honda CRV มีตัว Test Drive เป็นรุ่น RS นะคะ EHEV RS ค่ะ หรือท่านใดไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับการซื้อขายรถยนต์ผ่านช่องทางออนไลน์กับเซลเมย์ง่ายนะคะ แล้วก็ปลอดภัย 100% การโอนจองก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นการโอนจองเข้าเป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ทุกยอดโอนการเงินจะออกใบเสร็จให้นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นติดตั้งโดยช่าง Honda ด้วยนะคะ มีรับประกันให้ทุกชิ้น ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ การติด ตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถด้วยนะคะ แต่ว่าเมย์ยังไม่ได้ให้ช่างติดเนื่องจากว่ารถคันนี้เพิ่งติดฟิล์มนะคะ ต้องรอฟิล์มแห้งก่อน ถึงจะติดตั้งกล้องได้นะคะ ในส่วนของ Honda Sensing นะคะ คันนี้ก็ ทำงานนะคะ โดยกล้องมุมกว้างด้านหน้านะคะ ตรวจจับรถคันด้านหน้า รถจักรยานยนต์ คนเดินถนน รถจักรยาน เส้นแบ่งถนนนะคะ เพื่อให้การทำงานของ Honda Sensing ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็แม่นยำสุดๆนะคะสำหรับกล้องมุมกว้างที่ติดตั้งในรถยนต์ Honda ทุกรุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังมี เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้า 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ มี 4 จุดด้วยกัน แล้วก็ด้านหลัง 4 จุดค่ะ มีกล้องรอบคัน มีกล้องสำหรับมองมุมอับ สายตาด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น Lane Watch นะคะ แสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ทำให้ลูกค้าสามารถมองเห็นภาพด้านซ้ายนะคะ เวลาที่จะเปลี่ยนไปเลนด้านซ้าย หรือเวลาจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็สามารถเห็นทั้งแถบเลยนะคะ ในเลนด้านซ้ายเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สวยสปอร์ตอเนกประสงค์นะคะ พับเบาะได้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ และแรงอีกต่างหากสำหรับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักสอบถามโปรโมชั่นกับเมย์ก่อน ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัท จากนั้นนะคะ หากทำสัญญาไฟแนนซ์เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลย ซื้อสดก็รอวันรถมาลง แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ แล้วก็นัดวันส่งมอบได้เลยค่ะ ง่ายและสะดวกมากๆนะคะสำหรับการซื้อขายรถยนต์ Honda กับเซลเมโคราช Honda วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ แล้วก็คลิปถัดๆไปจะเป็นรถยนต์ Honda รุ่นไหน สีอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันได้ใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ